มองเข้าไปในมุมนี้เห็นอะไรแวบๆ สะดุดตา แปลกตาขึ้นมาทันที <laughs> ที่มีสิ่งนี้ขึ้นมาครับ ด้านโน้นมองไปโน้นคือจะเห็นกระท่อมไม้ไผ่ เป็นศาลาไม้ไผ่ ถัดออกมาก็เป็นชุดรับแขกด้วยท่อ <laughs> ซีเมนต์ ชุดนั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยท่อซีเมนต์ มองด้านโน้นจะเห็นเป็นบ้านไม้ไผ่เล็กๆ สำหรับไว้นั่งนอนพักตากอากาศในยามอากาศเย็นๆ หรืออะไรร้อนๆ ก็นอนได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างเห็นได้ชัดเจนขึ้นแล้ว สวยงาม เดี๋ยวพาไปดูด้านในเนาะ ด้านในโน้นกำลังตกแต่งรายละเอียดอยู่โดย สท.วินัย สายแปลงพร้อมทีมงานครับ วันนี้รับติดตั้งซุ้มไม้ไผ่ ซุ้มไม้ไผ่สวยงาม มองด้านนี้ชัดเจนเลยฮะ สวยเลย จะมีพื้น พื้นนี้สำหรับนั่งก็ได้นอนก็ได้เนาะ ก็จะเตรียมให้เราเตรียมมุ้งมาหรือเต็นท์มา เต็นท์มาวางบนนี้ก็สามารถนอนตรงนี้ได้เลย กันร้อนกันลมกันแดดกันหนาวได้ สบายๆ ถ้าเรามองด้านนี้ไปจะมองจากซุ้มไม้เนี่ยเนาะ ซุ้มไม้ตะโกดัดธรรมชาติ มองเข้าไปก็จะเป็นทางเดินเข้าไป เดินเข้าไปหลวงปู่ก็สามารถตอนเย็นๆ ก็สามารถมาเดินจงกรมตรงนี้ได้เนาะ เดินจงกรมกำหนดจิตตัวเองได้ เสร็จแล้วก็เดินเสร็จแล้วก็ไปนั่งพักตรงนั้น นั่งพักตรงนั้น ศาลาหลังน้อยนี่ ศาลาหลังน้อยนี้ ถ้าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็มานั่งพักจิบน้ำชากาแฟตรงนี้ น้ำชากาแฟมุมนี้ หรือว่ามีญาติธรรมเข้ามาก็สามารถมานั่งสนทนาตรงนี้ได้ น้องๆ เหมียวก็มาต้อนรับตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวรายละเอียดการทำนั้นถ้าว่าถ้าได้ดูแล้วชอบใจสนใจจะสร้างเพิ่มเติมก็ได้เนาะ เพราะว่าที่ทำไว้นี่ก็เพื่อต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนที่มาจากต่างจังหวัดเนาะ ถ้ามาจากต่างจังหวัดก็มาเอาเต็นท์มานอนในนี้ได้เลย พักที่นี่ได้เลย ไม่ต้องไปนอนในโรงแรมหรือในรีสอร์ท ก็สามารถมาพักที่นี่ได้ นี่คือเตรียมไว้สำหรับศรัทธาสาธุชนญาติธรรมที่มาจากต่างจังหวัดหรือมาจากไกลๆ เนาะ เพราะว่าอยู่ที่นี่พักที่นี่ก็สามารถได้คุยสนทนากับหลวงปู่ในยามที่มีเวลาเย็นๆ หรือว่ายามเช้าๆ ก็มีน้ำชากาแฟจิบตรงนี้ได้ครับ ถ้าไปนอนที่โรงแรมหรือนอนรีสอร์ทเราก็ไม่มีโอกาสได้คุยกัน เพราะหลวงปู่อยู่ที่วัดนี้ เราก็จะได้เจริญภาวนาสวดมนต์กันได้ที่นี่เนาะครับ ถ้าหากว่าท่านใดมีจิตศรัทธา เห็นแล้วว่าดีเหมาะสมดีก็สามารถสร้างเพิ่มเติมได้ สร้างถวายเพิ่มเติมได้ ซึ่งหลังนี้ได้รับการถวายจากคุณโยมสมบูรณ์กระจ่างรูปนะครับ ครับ คุณโยมสมบูรณ์กระจ่างรูปได้ถวายกระท่อมไม้ไผ่หลังนี้ ส่วนสาธารณชนท่านอื่นๆ ได้บริจาคเพิ่มเติมคือซื้อท่อ ซื้อหิน ซื้อทรายมาปรับพื้นที่ตรง ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ สำหรับนี้คือสาธุชนญาติธรรมท่านอื่นๆ ที่ไม่ได้ประสงค์ออกนาม ร่วมบริจาคถวายตรงนี้ครับ ส่วนกระท่อมนั้นก็เป็นของโยมสมบูรณ์กระจ่างรูปสร้างถวายเนาะ เรื่องรายละเอียดต่างๆ นั้นเดี๋ยวราคานั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า <laughs> เท่าไหร่เนาะ และถ้าหากว่าท่านใดจะสมทบมาก็ได้ตามกำลังศรัทธาได้เหมือนกัน หลวงปู่คิดไว้ว่าจะสร้างอีกสักสองสามหลัง เผื่อศรัทธาญาติธรรมเข้ามาหลายๆ ท่านจะได้มีที่ได้พักตากอากาศกันเนาะครับ ก็มองจากมุมนี้ไปก็จะเห็นทะลุไปถึงฝั่งนู้น เห็นท้องทุ่งนานู้นนะครับ ท้องทุ่งนานั้นก็จะเป็นทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวแล้ว จะมีข้าวมีนาอีกครั้งหนึ่งก็นู่น จนกระทั่งเข้าพรรษาปีหน้านี่ <laughs> เพราะตอนนี้นี่ปลายปีเนาะ ก็จะเข้าพรรษากรกฎา 2568 ถึงจะได้มีนาเขียวอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็จะเห็นเป็นบรรยากาศโล่งๆ แบบนี้เลยครับ สบายๆ สบายตา ถ้ามาช่วงหน้าหนาวนี่ก็อากาศดีมากเลย เย็นสบาย ถ้ามาก็มาสามารถมาได้ทุกฤดูกาลเนาะ ที่นี่เนาะ สงบเงียบสงบ เงียบสงบ มาที่นี่ก็พักสงบ สวดมนต์เจริญภาวนา แล้วก็ได้ทักทายคุยกันได้ ครับ ก็จะได้คุยเล่นกับน้องๆ เหมียวด้วย <laughs> น้องเหมียวอยู่นี่เยอะแยะนะครับ ถ้าเข้ามาเนาะ จะมาพักแล้วก็ได้กับน้องเหมียว ชมน้องเหมียว คุยกับน้องเหมียว น้องไก่ ช่วงกลางคืน ไก่จะขันตั้งแต่ตี 3 มาเลย อกเอกอกเอก เสียงดังเป็นธรรมชาติที่บรรยากาศชนบทเนาะ ซึ่งคนในเมืองหาโอกาสฟังได้ยากเนาะ ฟังได้ยากที่จะได้ยินเสียงไก่ แล้วก็ได้ยินเสียงจากธรรมชาติในยามค่ำคืน แมลงต่างๆ ร้องจู้จี้จู้จี้ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยดูในโอกาสต่อๆ ไปเรื่อยๆ ก็จะมีบรรยากาศให้ดูทุกบรรยากาศ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นแล้ว นี่ยามเย็นเนาะ ยามเย็นก็จะสงบแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะถ่ายในตอนเช้าๆ ให้ดูเนาะ ครับ ก็สามารถดูได้ครับ ครับก็ขอเชิญนะครับ ทุกท่านที่ได้รับดูรับชมแล้ว มีโอกาสขึ้นมาทางภาคเหนือ เข้ามาที่พุทธสถานพระปงชัยก็จะได้มาพักกับบรรยากาศแบบนี้เนาะ บรรยากาศสบายๆชนบท คนในเมืองหาโอกาสพักแบบนี้ยากมากเลยเนาะมาก็ขอเชิญเนาะ พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง มีสถานที่รองรับคณะสัตยาสาธุชน ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหลัง <laughs> หนึ่งหลังเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยนะ ท่านสทวินัยสายแปลงคือเป็นสมาชิกสภา องค์การ
เทศบาล
เทศบาล <laughs> ตำบลบ้านสาเนาะก็เป็นเนี่ยเป็นกรรมการทายกอยู่วัดเนี่ยดูแลวัดไปด้วยแหละครับ ก็ได้มา ทำงานเกี่ยวกับวัดเลยคราวนี้จะขอถามสทเนาะสทถ้าเกิดมี ญาติธรรมสนใจอยากจะมีไว้ใช้บ้างเนี่ย ราคาต้นทุนตกประมาณเท่าไหร่ครับ
คือ สมมติว่าหลังคาเนี่ยถ้าเป็นจาก มันก็แพงอีกหน่อย
ครับ
แต่อันนี้ไอ้กันฝนไม่ได้แต่กันแดดกัน ฝน ตกไม่มาก ได้นะครับเพราะมันสแลมนี่มันแบบหนาแล้วก็สองชั้น
อ๋อครับ คือทั้งหมดนี้คือ
แล้วก็ถ้าจะเป็นเอาไอ้เป็นจาก
อ๋อ
เป็น
ครับ
นี่ก็ได้
เป็น จากเป็นยาคาก็ได้เนาะอันนั้น
ใช่ใช่
ก็อีกราคาหนึ่งเพราะอันนั้น
ราคาหนึ่ง
ครับอันนี้ประมาณนี้ก็อันนี้ก็ราคาหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้สร้าง ถ้าทำไว้ท่านทำไว้ที่ระยะต่างจังหวัดรวยไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้ ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่เคยทำนะครับ
<laughs> ไม่ค่อยทำไปเนาะครับ
ครับ
ถ้าในจังหวัดลำปางนี้ได้เนาะ
ครับได้
ปางได้แต่ถ้าเกิดว่ามีญาติธรรมอยากจะสร้างถวายที่วัดอีกสักหลังสองหลังก็ได้เนาะ
ได้ได้ได้ครับได้
ครับครับ ราคาก็เดี๋ยวก็สทว่ายังไงราคาเท่าไหร่
ก็ ยังตอนนี้ ไอ้ซึ่ง หลังแรกนะครับ
อย่างนี้
ที่ทำให้ หลวงปู่ที่สั่งมาที่ว่าเขาเอาคลิปมาให้ดู
ครับครับ ครับครับ
ลองจะทำ ลองคิดดูว่าต้นทุนมันสักเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ ครับ
ค่าลมค่าแรงแล้วก็ทำบุญบริจาค
ครับ
ไปด้วย
ครับครับก็โอเคครับไม่เป็นไรก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ครับสำหรับ หลังนี้ก็สามารถนอนได้นี่ถ้ามาเป็นครอบครัวก็นอนได้3 คนได้อยู่นะ <laughs> นอน3 คนกางเต็นท์ได้เลย3 เต็นท์นอน3 คน4 คนก็ได้นะอากาศหนาวๆอย่างนี้ครับถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะนอนได้เลย ก็สำหรับ ราคานั้นสทว่ายังไม่ได้คำนวณว่าเท่าไหร่เนาะลงทุนเท่าไหร่คิดราคาเท่าไหร่แต่ถ้าศรัทธาญาติธรรมอยากจะสร้างถวายไว้อีกก็ได้ อันนี้ การปวกการแมลงการมอดไว้อาบน้ำยาไว้อยู่ได้หลายปี นั่นแหละประมาณ 4-5 ปีนั่นนะครับครับ ครับก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เหมียวเหมียวขึ้นไปนั่งก่อนหลวงปู่แล้วไม่ยอมเลย ไม่ยอมด้วย เหมียวเหมียวขึ้นมานั่งก่อนหลวงปู่แล้ว มาเร็วๆ ปู่นั่งด้วย หลวงปู่นั่งด้วย นี่หลวงปู่นั่งด้วย เหมียวมา นั่งกว้างเลยเนี่ย กว้างเลยครับ สุดนี่เลย สองแขน สุดแขนครับ กว้าง หลังคาก็สูง ยืนได้สบายไม่ชนหัว เหมียวเหมียวมาเลย เหมียวมาเลย ครับก็ไว้นั่งพักผ่อนเนาะ นั่งพักผ่อนเจริญภาวนา ก็คือก็เดี๋ยวเอาเต็นท์มากางตรงนี้ได้เนาะ กาง ถ้าหนาวๆ ก็ลุกขึ้นมาจิบน้ำชากาแฟตรงนั้นครับ มีเตาไฟ ก่อไฟผิงไฟได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคน สาธุ แมวเหมียวมีที่นั่งเล่นใหม่แล้ว โอ้ สบายใจเลย มานั่งเล่นกับหลวงปู่ตรงนี้เหมาะเลยเนาะ เหมาะมากๆ สถานที่สะดวกสบาย <laughs> บรรยากาศเช่นนี้เนาะครับ ก็ขอนำให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เท่านี้เนาะ อนุโมทนาสาธุ